อืม
มีจะช่วยจะช่วยไหน ช่วยด้วย
นี่ก็มาดูต้นแจ้งต้นตะโกนาตะโกผี
มือ อย่าโดมกับโมช่วยด้วย
ตอนนี้ ตอนนี้อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบ
เออพ่อเจีย
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบมันก็ไปแล้วเนาะ
เออ
มันมาไปแล้วที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เจ็ดสิบ <laughs> มันเหลือแต่พศเด้
เอาละบอส
เจ็ดศูนย์ไปแล้วเหลือแต่พศ ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าเครียด
เออเอออย่าไปนู่นเด้อ
ให้อยู่แบบ อารมณ์ขันเหมือนกับหลวงตาเอาเอาตะมือมา
บ้านกลับที่เราบ้านเด้อบ้านเด้อ
อืม
เอาตรงนี้แหละตรงอย่าไปเอาของเขาเด้อไม่ได้
อืม
อันนี้ขึ้นได้ไหมน่ะนี่คืออู้อย่าไปขึ้นเลยมันบาปโยม
เอามาดูต้น ดูต้นตะโกผีนี่ต้นแจ้ง ต้นแจ้ง นี่ตะโกบ้านหลวงตาแอบของเราร่างกายแข็งแรง น้ำหนักน้ำหนักสามสิบห้ากิโล นี่ก็หลวงพ่อมหาจักรพรรดิอืม อืมอืม
หลวง หลวงหลวงพ่ออาจารย์ทรัพย์
อืม
มวยแชมป์มาแล้ว
อืม
แชมป์แล้วแชมป์หลายสมัยแล้ว
ดูต้นหมอเดิมตัว ตัวมวยตัว เออ
อ๋อนี่
เอาที่ต้นแฝดกันนั่นแหละ
นั่นแหละ
ฮานอย
เนี่ยหลวงพ่อแอบสิปัญโย ตัวเล็กๆอารมณ์ขันญาติโยม อย่าลืม
ใครมาใครมาเนี่ยมีจะหาจะเหเดมีจะเหจะหาด้วย
เออ เอออันนี้ก็ หลวงพ่อมหาจัดจักรพรรดิทาสีเรียบร้อยแล้ว
เออให้ดูด้วย
ให้ญาติโยมดู นี่หลวงพ่อมหาจักรพรรดิ ที่พักสงฆ์ระเบิดข้าม สาย ยูทูบ สายพอเพียง สายเกษตรผสมสังผสมสาร
เกาะเกาะ บ้านที่พวกกิลู
ท่านได้ดูได้ดูคลิปนี้แล้วให้เจริญให้ร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้
ขอเจริญพรเด้ อ
เอาใหญ่โม
อืมขอเจริญพรมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคุณโยมเด้ออายุเว้นกำแพงเจริญเด้ออายุมันควันยืนร้อยห้าสิบปี
รวยรวยรวยเจ๊
รวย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 